ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าทาคิ้ว ฝันว่าเขียนคิ้ว ฝันว่าเขียนคิ้วแปลว่าอะไร ฝันว่าเขียนคิ้วให้คิ้วเข้มดำ ฝันว่าเขียนคิ้วแปลว่าอะไร ฝันว่าเขียนคิ้วเนี่ยแปลว่าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ณ เวลานี้ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจหรือทำงานอะไรก็ตาม ท่านควรใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดี เพราะคนที่เข้ามาตีสนิทกับท่านเนี่ยไม่ใช่คนที่มีความจริงใจด้วยณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยจะมีคนน่ะเข้ามาตีสนิทกับท่าน แต่คนคนนี้เป็นคนที่ไม่มีความจริงใจ ถ้าท่านหลงเชื่อเนี่ยจะเดือดร้อน แนวโน้มในอนาคตนะ แนวโน้มในอนาคตเนี่ยให้ระวังอ่ะจะมีคนเนี่ยเข้ามาหลอกลวงทรัพย์สิน แนวโน้มในอนาคตเนี่ยคุณอ่ะจะมีความเครียดและมองโลกในแง่ร้าย ท่านจะมีความเครียด และมองโลกในแง่ร้ายมากจนเกินไป วิธีการแก้ปัญหาก็คือให้รู้จักปล่อยวางเข้าทางศาสนา เหมือนดอกบัวมีสี่เหล่าเนี่ย ท่านก็ต้องเปรียบตัวเองอ่ะเป็นดอกบัวประเภทไหน ให้ท่านตั้งใจทำงานตั้งใจเก็บเงิน ให้ท่านตั้งใจทำงานตั้งใจเก็บเงิน ไม่ควรแคร์คำพูดใคร เพราะจะมีคนเนี่ยเอาท่านน่ะไปนินทาว่าร้าย ไพ่ใบนี้แปลว่าท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณ ทำมานาน ถ้าถามถึงเรื่องการเรียนก็คือเรียนจบ ถ้าถามถึงเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย ก็จะมีเรื่องน่ายินดี จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น ท่านจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครคิดร้ายกับคุณเนี่ย เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะมีปู่ฤาษี มีเทวดาคอยดูแลท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะทำอะไรท่านเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่ อาจจะทำให้ท่านเครียดเฉยๆ แต่ท่านก็ สามารถเอาตัวรอดมาได้ค่ะ เลขนำโชค 48 8448 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาขอให้ท่านโชคดีค่ะ